ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้ก่อนจะจบไปนะครับ ก็ผมขอพูดถึงเรื่อง Feamework ในการลงทุนหุ้นต่างประเทศของผมหน่อยละกันนะครับ ว่าผมทำอะไรผมทำยังไงนะครับ เวลาผมดูหุ้นต่างประเทศปุ๊บเนี่ย ผมจะแบ่งก่อนเลยว่า ผมออกไปลงทุนหุ้นต่างประเทศเพราะอะไร นะผมต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะผมเคย question ตัวเองเหมือนกันว่ากูออกมาลงทุนทำไมวะ อยู่เมืองไทยดีๆก็สบายดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ อ่ะ ผมบอกเลยว่าหุ้นต่างประเทศเนี่ยที่ผมออกไปเนี่ยเพราะหนึ่งผมต้องการลงทุนในธุรกิจที่มันดีเยี่ยมมากๆ ที่ในเมืองไทยไม่มี ถ้าผมลงทุนหุ้น commodity ผมลงทุนหุ้นที่แบบเติบโตธรรมดา มี economy of scale อย่างเงี้ย ก็ประเทศไทยก็มีไหมก็ไม่ต้องไปก็ได้ อย่างนี้อยู่ไทยก็ได้ นะครับ ผมไปอยู่ที่อเมริกา ผมก็รู้สึกว่าผมต้องการ rare item เพราะนั้นการหาหุ้นของผมอ่ะผมจะ specify ให้ได้ก่อนเลยว่า หุ้นตัวนั้นคือ rare item ไหม ถ้ามันไม่ใช่ rare item มันแบบเฮ้ยมันมีทุกประเทศอ่ะก็ไม่ต้องลงก็ได้นะครับ ก็ rare item ของผมคือหนึ่ง โครงสร้างทางการเงิน ผมดูโครงสร้างทางการเงินก่อนอย่างแรกเลย ว่าโครงสร้างทางการเงินของเขาเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิด operating leverage เยอะๆได้ไหมก็คือไอ้ตรงนี้ คือมันคือหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่ะ มันอยู่ใน tipping point ที่รายได้กำลังจะเติบโตเกิน fixed cost เยอะๆหรือเปล่า นะครับ ถ้ามันไปอยู่ช่วงนี้ช่วงปลายๆแล้วเนี่ยก็แปลว่าหุ้นตัวนั้นอาจจะแบบเฮ้ยมีกำไรเยอะแล้วเขาเติบโต 10%กำไรเขาอาจจะโต 20 อย่างเงี้ยผมจะปล่อยไปเลย ผมจะหาเฉพาะหุ้นที่เติบโต 10%แล้วกำไรโต 50 หรือ cash flow โต 50 อะไรอย่างนี้เท่านั้น นะครับ เนี่ยอันนี้คือโครงสร้างการเงินที่แบบมันมี operating leverage สูง นะครับ มันจะทำให้ถ้าเกิดเราอยากได้หุ้น 10 เด้งอ่ะคุณคิดว่ากำไรคุณต้องโตเท่าไหร่อ่ะ อย่างน้อยๆก็ต้องมีโตแบบ 200-300ไหม นะครับ สมมติกำไรโต100 200 300%อย่างเงี้ย แล้วคุณคิดว่าถ้าคุณไปหาบริษัทที่มันต้องทำรายได้โต 100%เพื่อให้กำไร 100%อ่ะ คุณกลับหาบริษัทที่กำไรรายได้โตแค่ 20 แต่กำไรโต100อ่ะ คุณคิดว่าบริษัทไหนอ่ะสามารถจะโตต่อเนื่องได้มากกว่ากันครับ ไอ้บริษัทที่โต 20กำไรโต100อ่ะจะโตต่อเนื่องได้มากกว่า เพราะเขาใช้แรงผลักดันตลาดให้มันโต รายได้ของเขาให้โต 20%น่ะมันง่ายกว่าการผลักดันรายได้ให้โต 100%นึกภาพออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปดูพวกหุ้นที่แบบเป็น late stage แล้วอะไรอย่างเงี้ย รายได้โตเยอะจริง กำไรก็โตเท่ารายได้อะถ้าอย่างเงี้ยมันไม่มี operating leverage นะครับหุ้นที่เราซื้อมันจะขึ้นได้ไม่แรง ในสถานการณ์ตลาดแบบธรรมดานะ อันนี้ผมไม่พูดว่าแบบมันอาจจะตกมาก่อน หรือมันเกิดเหตุการณ์พิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นโดย nature แล้วเนี่ยถ้าหุ้นตัวนั้นมี operating leverage สูงๆ ง่ายๆเลยคือรายได้โต 10กำไรอาจจะโต 70 80 90 100หนึ่งขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรเขาถึงโตได้ขนาดนั้น เพราะว่ามันมี fixed cost มีค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายคงที่เยอะมาก นะครับ คงที่เยอะค่าใช้จ่ายคงที่ก็อาจจะแบบ 70%เลย เรียกได้ว่าหุ้นตัวนี้โตไปนะ ค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็ไม่เพิ่มขึ้น มันเลยทำให้กำไรมันโตเยอะผิดปกติได้ นะครับซึ่งหุ้นที่มันจะมีโครงสร้างแบบนี้เองเนี่ยมันต้องมีลักษณะเป็นหุ้นแพลตฟอร์ม เป็นหุ้นซอฟต์แวร์ เป็นหุ้นอะไรที่แบบว่าเขามีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานสูงอยู่แล้ว แล้วพอมันผ่านจุด break even ปุ๊บอะกำไรมันโตระเบิด นะครับ อันนี้อย่างที่หนึ่ง โครงสร้างทางการเงินก่อน ถ้าโครงสร้างทางการเงินไม่มีแบบนี้นะ แบบว่าโหถ้าคุณจะโตแบบรายได้โต 10%คุณต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายการตลาดอีก 10%ถ้าแบบนี้ earning per share ก็จะโต 10%ถูกไหมครับ Net profit โต 10%ผมพูดง่ายๆนะ แต่ถ้าเกิดว่ารายได้คุณโต 10 ค่าใช้จ่าย ในการตลาดค่าใช้จ่ายในการบริหารไม่โตเลย อย่างเงี้ยกำไรจะโต 3-40 เนี่ยผมจะให้ความสนใจให้ priority กับหุ้นเหล่านี้ก่อนนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปคือออกไปลงทุนหุ้นอเมริกา หุ้นคุณมีเป็นหมื่นตัว ต่อให้สกรีนมาก็ยังเหลือ 500 ตัว แล้วเราจะเอาสกรีนอะไรมาแบบมาสกรีนมันนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าหุ้นบางตัวมันไม่ได้ดีมาก ไม่ได้อะไรต้องปล่อยนะครับ ไม่อย่างนั้นมันไม่มีทางยกเว้นว่าคุณเป็นซูเปอร์แมน นะครับอย่างที่สองนะครับพอผมได้โครงสร้างทางการเงินที่ยอดเยี่ยมรู้ว่าโหโครงสร้างทางการเงินเนี่ยสวยมากเลยนะ ผมจะเข้าไปดู business model ต่อ business model เขาเป็นยังไง สิ่งที่ผมโฟกัสกับ business model คือประเด็นแรกเลยคือ stickiness stickiness ของรายได้นะครับ ลูกค้าเก่าจะต้องใช้บริการต่อเนื่อง ลูกค้าใหม่จะต้องเติมขึ้นมา เราลองนึกภาพธุรกิจบางอย่างอะที่แบบว่ามีลูกค้าใหม่เยอะนะ แต่ลูกค้าเก่าเลิกใช้อย่างเงี้ย มันจะเป็นกระบวยก้นรั่วครับ ยิ่งโตคุณยิ่งต้องเหนื่อย ถูกไหมสมมติวันนี้เรามีลูกค้า10คน แล้วลูกค้าเก่าไม่อยู่เลยสักคนเดียวพรุ่งนี้ผมต้องหาอีก10แล้วคุณคิดว่าทำแบบนี้เองเนี่ยมันเหนื่อยไหมทำธุรกิจอะนะครับ แต่ถ้าคุณมีลูกค้าเก่า10พรุ่งนี้คุณหาเพิ่มไป10เฮ้ยคุณกลายเป็นฐานลูกค้า20วันถัดมาหาอีก10กลายเป็นฐานลูกค้า30มันจะมีความเป็น snowball snowball ลูกค้ามากขึ้นรายได้คุณจะเติมมามากขึ้นเอง ผมจะหาธุรกิจที่มี business model เป็น snowball ก่อนอย่างแรกเลย นะครับ มันต้องไม่เป็นกระบวยก้นรั่ว เราต้องทำงานแล้วยิ่งทำงานเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งต้องเหนื่อยให้น้อยลงไม่ใช่เหนื่อยมากขึ้น นะครับ อย่างที่สองผมจะหาคุณสมบัติพิเศษ เช่น network effect หรือ flywheel flywheel คือ ยิ่งมีลูกค้ามากขึ้น ยิ่งทำให้ product service ของคุณดีขึ้น ยิ่งทำให้คุณดีขึ้น ยิ่งทำให้คุณเก่งขึ้น ยิ่งทำให้คุณเก่งขึ้น คุณยิ่งชนะคู่แข่งมากขึ้น คุณยิ่งมีความเป็น monopoly ในอุตสาหกรรมมากขึ้น นะครับ คือมันจะไม่เหมือนกับ monopoly ในประเทศไทยที่แบบว่าเราซื้อโรงไฟฟ้า หรือว่าซื้อหุ้นอะไรพวกนี้แล้วแบบมันมีความเป็น monopoly โดยธรรมชาติเพราะมันมี สัญญาเนาะ มันมีสัมปทานใช่ไหมแต่ที่อเมริกามันไม่ใช่ ไม่ใช่เฉพาะที่อเมริกาคือหุ้นบางประเภทมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ผมจะหาหุ้นที่คนใช้เนี่ยเขามีความ stickiness ก็คือต้องยืนต้องอยู่กับร้านนี้หรือมีความติดใจอะไรบางอย่างเงี้ยอย่างเมื่อก่อนที่บัฟเฟตลงทุนอย่างเงี้ย นะครับโคคาโคล่า แต่เผอิญบัฟเฟตไปเจอโคคาโคล่าตอนนั้นอาจจะแบบดังอยู่ในอเมริกายังไม่ได้ออกมายุโรปไม่ได้มากินประเทศทั่วโลกขนาดนี้ไงเราไปลงทุนโคคาโคล่าตอนเนี้ยโอ้โหมันกินไปทั่วโลกแล้วอะเราจะไปได้หวังผลตอบแทน return แบบบัฟเฟตในช่วงนั้นก็เป็นไปไม่ได้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคืออะไร คือควรหา ธุรกิจและโครงสร้างทางการเงินที่เหมือนโคคาโคล่าในตอนที่บัฟเฟตลงทุนนั่นแหละ นะครับเพราะนั้นถัดมาผมจะให้น้ำหนักคือ ถ้าหุ้นตัวนั้นเมื่อกี้ผมบอกใช่ไหมครับว่าการจะเติบโตต่างประเทศจะต้องแข่งในประเทศเดิมก่อน ผมจะหาบริษัทที่มีความเป็นเบอร์หนึ่ง หรือไม่ก็เบอร์ต้นๆ ในประเทศในตลาดของตัวเองแล้ว แล้วกำลังขยายออกไปต่างประเทศ เช่น ผมมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งทำแพลตฟอร์มทางการเงินสำหรับคนที่เป็น immigrant ก่อนหน้านี้เขาเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งในของสตาร์ทอัพนะเขาก็มาไป disrupt ไอ้ Western Union อ่ะไอ้ที่ส่งเงินข้ามชาติอ่ะแล้วเคยส่งเงินข้ามชาติกันไหมครับ รอนานไหมฮะ โหรอโคตรนานเลยนะ รอนานไม่พอแม่งเสียวด้วยนะว่าแบบเออเงินเราจะไปถึงหรือเปล่าใช่ไหมไอ้บริษัทเนี้ยเขาทำซอฟต์แวร์ขึ้นมาเพื่อ disrupt ตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มในการโอนเงินข้ามชาติของคนที่มาทำงาน นะครับ ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ หุ้นตัวเนี้ยเขาบอกว่าประเทศที่มีคนข้ามชาติมาทำงานมากสุดอ่ะก็คืออเมริกากับอีกประเทศหนึ่งอ่ะคือดูไบไอ้ UAE อ่ะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เขากำลังขยายตลาดไปอยู่ที่ดูไบด้วยทำทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะ นะครับเนี่ยผมจะหาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบกำลังอยู่ใน tipping point ที่เขามีการขยายตลาด มีการขยายอย่างอื่น เช่น เมื่อก่อนเทสลา เทสลาปี 19 มีรถกี่โมเดลครับ มี 2 โมเดล มี Tesla Roadster กับมีโมเดล 3 เกิดอะไรขึ้นในปี 2020 ครับ เทสลาปกติมีโรงงานอยู่ในอเมริกา ปี 2020 มีโรงงานใหม่อยู่ในจีน กิก้าเซี่ยงไฮ้แล้วออกรถโมเดลใหม่ขึ้นมาคือโมเดล Y เนี่ยครับจากปกติคุณกินแต่ตลาดรถซีดาน ซึ่งตลาดรถซีดานเนี่ยมันเป็นตลาดรถที่ไม่ใหญ่ คุณออก SUV มา ซึ่ง SUV เป็นตลาดรถที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ ใหญ่ที่สุดในจีน ใหญ่ที่สุดในอเมริกาคือ SUV เอ๊ะ เดี๋ยวอเมริการู้สึกจะเป็นสปอร์ต เออ ใช่ใช่ SUV มั้ง หรือ Pick up Truck ผมจำไม่ได้ละ นะครับ เนี่ย มันต้องมีstory อะไรอย่างเงี้ยที่แบบจากตลาดหนึ่งเขาเพิ่มมาอีกตลาดหนึ่ง แล้วสามารถในตลาดนั้นน่ะมันจะต้องมีcharacter ของคำว่าไฟลามทุ่ง ไฟลามทุ่งคืออะไร พอสินค้ามาบริการมา มันต้องสเกลแบบไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มีอุปสรรคอ่ะ ผมถึงจะใช้คำว่าไฟลามทุ่ง คือเหมือนเราจุดไฟไปในทุ่งแล้วแบบมันไหม้วึบ ทันทีอ่ะ อย่างเทสลาอย่างเงี้ยพอเขาอันนี้ออก SUV มาปุ๊บเขามีตลาดอยู่แล้ว เขามีการทำการตลาดอยู่แล้ว ถามว่าพอ เทสลามีโมเดล Y ขึ้นมาเทสลาต้องทำการตลาด หรือว่าต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับ หลังจากมีโมเดล Y เขาโปรโมทอะไรไหม คือเทสลาเป็นบริษัทที่ไม่ทำการตลาด นะครับแต่มีในประเทศเดียวที่เขาทำการตลาดคือจีน นะครับพอมีโมเดล Y ใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาเปิดตลาดใหม่ขึ้นมานะครับ
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
โดยที่บริษัทเองอ่ะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเขาก็เนี่ยก็ปั๊มไปดิเนี่ยโมเดล Y เนี่ยนะครับเนี่ยผมจะหาอะไรอย่างเงี้ย นะครับโดยที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามี Gigafactory คือ1โรงใช่ไหมในอเมริกา ก็มามีในจีนใช่ไหมครับตอนนี้มีอะไรมีเบอร์ลิน มีเท็กซัสที่ ramp ขึ้นมาแล้วใช่ไหมอนาคตจะมีเม็กซิโก นะครับแต่ผมจะหาอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบมีการแบบ multiplier อ่ะ แบบจากตลาดหนึ่งตลาดกลายเป็น2ตลาดจาก2ตลาดกลายเป็น4ตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะไม่พยายามหาแบบหุ้นที่แบบอยู่ใน10ตลาดแล้วไปเพิ่ม1ตลาด อย่างเงี้ย คือถ้าเกิดทุ่งที่คุณไปอ่ะ มันเป็นทุ่งที่ไม่ใหญ่ ไฟที่มันจะลามมันก็จะไหม้ได้นิดเดียว นะครับผมจะหาทุ่งที่แบบมันเปลี่ยนปุ๊บแล้วมันใหญ่ทันทีอย่างเงี้ยอย่างหุ้นเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปก็คือว่าตลาดของ immigrant น่ะในอเมริกาใหญ่ UAE ก็เป็นหนึ่งในตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนกันที่คนส่งเงินกลับประเทศ นะครับอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปลุ้นเอาในอนาคตเลยว่าเดี๋ยวรอให้เขาจัดการ พอถึงเวลาหนึ่งปุ๊บไอ้คนต้องการส่งเงินกลับประเทศเนี่ยถามว่า demand มีอยู่แล้วไหมครับ มีอยู่แล้ว ทุกคนต้องการส่งเงินกลับประเทศมันมีคนส่งเงินกลับประเทศแบบตลาดเดี๋ยวมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบริษัทของเราอ่ะจะเข้าไปจับตลาดเขาได้ยังไงเท่านั้นเองอย่างไอ้บริษัทนี้คือ เขา immigrant เนี่ยเขามักจะมี network ของเขาเขาบอกปากต่อปากกันว่าเฮ้ยส่งเงินกลับประเทศอ่ะแอปนี้ดีน่าเชื่อถือนะเพราะว่า key ของการส่งเงินน่ะมันอยู่ที่ความน่าเชื่อถือว่าคุณส่งเงินไปถึงปุ๊บอ่ะมันถึงจริงเปล่าวะ ถึงจริงไหมหรือว่าส่งเงินไปปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันใช้เวลานานหรือเปล่าบางทีพวกนี้เขาบอกว่าเขาจะส่งเงินกลับบ้านเนี่ยแม่เขาต้องใช้วันพรุ่งนี้ถ้าเงินมันไม่ถึงนี่คือแม่เขาโดนจับไม่มีตังค์ไปใช้อะไรอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยคือการขยายตลาดไป UAE เนี่ยมันคือการเข้าไปในทุ่งหญ้าอันใหม่ ส่วนการบอกต่อของคนการที่คนเขารู้อยู่แล้วการที่คนเขามี pain point ว่าโอ้โหโอนเงินไปต่างประเทศโอนเงินกลับบ้านเนี่ย มันใช้ fee แบบ 7-8% ของเงินคุณโอนเงิน1,000คุณจ่ายค่า fee ประมาณ70 บาทอะนะครับ อะไรประมาณนี้มันเป็น pain point ที่แบบมันพร้อมจะจุดติดทุกเมื่อ นะครับเพราะฉะนั้นเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะถือผมก็จะลงทุนแล้วว่า รอแล้วให้มันจุดติดทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะจุดติดเมื่อไหร่ นะครับ อ่ะผมลืมพูดไปอีกอย่างนึงคือเรื่อง valuation นะ valuation เนี่ยจะต้องไม่แพงจนเกินไปนะครับผมใช้คำว่าไม่แพง ไม่ได้หมายความว่ามันไม่จำเป็นต้องถูกเพราะว่าจากการศึกษาของผมอะหุ้น10เด้งที่ขึ้นเยอะๆอะ ซื้อตอน valuation เฉลี่ย ก็ยังได้ผลตอบแทนเยอะอยู่ไม่จำเป็นต้องซื้อตอนถูกเพราะว่าตอนที่เราไปซื้อตอนที่หุ้นมันถูกมากๆเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยหนึ่งมันจะมีปัจจัยที่ไม่แน่นอนสูงมันจะมีความกลัวที่มาทำให้แบบบางทีเราไม่กล้า อะไรอย่างเงี้ยผมเลยคิดว่าถ้าเกิดว่าสำหรับคนทั่วๆไปเนี่ย อาจจะกลัวมากมากกว่าแล้วก็บางทีมันก็รออีกแป๊บนึงอ่ะให้มันมีปัจจัยอะไรที่มันแบบเปิดเผยมาแล้วบอกเฮ้ยมันดีขึ้นนะมันโตขึ้นนะ บางทีซื้อตอนนั้นอ่ะ ผมว่ามันเป็น peace of mind มากกว่าผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยผมให้ก็คือว่า average หรือ below average คุณไม่จำเป็นต้องมี valuation ที่ถูก นะครับแต่ห้ามแพง ห้ามแพงอย่าง case study อันหนึ่งอย่างเงี้ยบำรุงราษฎร์ผมขอยกเคสไทยแล้วกันนะเพราะผมจำได้ บำรุงราษฎร์ปี 2007 คุณรู้ไหมว่า PE เขาเท่าไหร่ บำรุงราษฎร์ PE 3 40 35อะไรอย่างเงี้ยมั้งผมจำไม่ได้ 2007 นะก่อนที่จะเกิดวิกฤตนะครับ ตอนบำรุงราษฎร์ลงมา bottom PE 9 แต่ตอนบำรุงราษฎร์ขึ้นไป peak ในปี 2015 PE 60 ตอนนั้นบำรุงราษฎร์ขึ้น 10 เด้งนะครับ 10 เด้งจากแถวๆ20 ไป 200นะมั้งผมจำไม่ได้ละ นะครับแต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่บอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องซื้อใน PE ที่ถูกมากๆเสมอไป ถ้าเราอยู่ในหุ้นที่เราเช็คมาแล้วว่า โครงสร้างทางการเงินมันดี business model มันเยี่ยม คุณซื้อแพง แล้วคุณถือยาว คุณก็ได้กำไร แต่คุณจะได้กำไรไม่เยอะ คุณจะได้ค่าข้าวอ่ะ คือบางทีได้กำไรนะ มันอาจจะได้ไม่เยอะ แต่ถ้าคุณได้ตรงนี้ดีๆ แล้วคุณซื้อในราคาที่อาจจะไม่ต้องถึงกับแบบขั้นนั้นแบบถูกแบบเกลี่ยดินอะ valuation average กลางๆ ไม่แพงไม่ถูก อย่าแพงน่าเกลียด นะครับ อันนี้จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้เลย นะครับ ที่อันนี้มันสำคัญเพราะอะไร เพราะว่าต่างประเทศอะอเมริกาอย่างเงี้ย ที่ผมบอกว่ามันต้อง average หรือ below average มันสำคัญมากๆ เพราะว่าอเมริกาถ้าเกิดคุณเจอไปซื้อหุ้นที่แพงมากๆในจังหวะที่มันไม่ใช่อ่ะ คุณจะเจอแบบ 2 ปีที่แล้ว คุณจะลงมาแบบ 80%อย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นผมเองอ่ะผมว่าถ้าไม่เจอได้ก็ดีเหมือนกันนะไอ้ 80%เนี่ย นะครับ แต่ว่าหุ้นไทยเนี่ยบางทีซื้อแพงก็ พอมันกลับมาโตได้มันก็ขึ้นมาเลยดอยเดิมก็ไม่ได้มีปัญหามาก แต่ต่างประเทศผมรู้สึกว่าอาจจะต้องเอเวอเรสหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณพลาดทีมันจุกเยอะ นะครับ หลังจากนั้นพอผมเช็คตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะเก็บเข้า watch list ไว้ก่อนเลย ถ้ามันแพงผมจะเก็บ watch list ไว้ก่อน แล้วดูแล้วตามไปเรื่อยๆนะครับ ถัดมาผมก็จะมาดูว่าไอตอนที่มันอยู่ average แล้วก็ below average เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหุ้นร้อยทั้งร้อยนะ มันจะมีอีเวนท์ที่กดดันบริษัทอยู่ มันจะมีอะไรบางอย่างกดดันบริษัทอยู่ ที่แบบว่าเฮ้ยไอ้นี่มันอาจจะยัง ไม่มีนักลงทุน ไอ้นี่มันอาจจะโอ้ต้องรอขายสินทรัพย์ ไอ้นี่มันอาจจะกำลังปลดคนอยู่ ไอ้นี่มันอาจจะกำลังแบบเฮ้ยคนงานไอ้นี่กำลังออก product ใหม่ product ใหม่ถูกเลื่อนสมมุติ หรือบริษัทนี้อาจจะกำลังลดราคาสินค้ารอให้มันหายลดก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปดูว่าปัจจัยที่ปลดล็อกเนี่ยมันคืออะไร เพราะเกิดเรารู้ว่าหุ้นตัวนี้มันถูกกดดันด้วยอะไรอะ ประมาณ 80%เมื่อปัจจัยกดดันนี้ถูกลิฟต์ออกไป มันจะกลับมาโตได้นะครับ อันนี้คือปัจจัยที่ผมบอกว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยมันมีทุ่งหญ้าสีเหลืองเนี่ยนะที่มีหญ้าแห้งเต็มไปหมดนะแล้วเมื่อไหร่ที่เราสามารถที่แบบผู้บริหารเขาโยนไฟลงไปแล้วมันไหม้อะ มันคือ moment ตรงนี้ที่แบบอีเวนต์กดดันบริษัทหายไปนะครับพออีเวนต์กดดันบริษัทหายไปปุ๊บสิ่งที่เห็นถัดมาคือ เขาจะเริ่มโตกำไรจะเริ่มกลับมาดีเหมือนเดิมจากเมื่อก่อนที่แบบโอ้โหเละเทะตุ้มเป๊ะแย่เลยนะครับนะพอได้อย่างนี้ปุ๊บผมก็จะไปดูที่ metric ของบริษัทแล้วว่าแล้วผมต้องดู metric บริษัทตัวไหนที่จะบ่งบอกได้ว่าเนี่ยอีเวนต์กดดันกำลังจะลิฟต์แล้วการเติบโตรายได้จะกลับมา margin จะกลับมาเหมือนเดิมจากที่เคยขาดทุนบักโกกจะกลับมามีกำไร นะครับ ได้ปุ๊บถามว่าจำเป็นต้องให้มันปลดล็อกก่อนไหม ถ้าปลดล็อกได้ก็ดี แต่บางทีซื้อก่อนปลดล็อกเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า มีผลตอบแทนส่วนเพิ่มให้นิดนึงตรงที่ว่าถ้าเราซื้อก่อนมันปลดล็อกเนี่ยแล้วคนส่วนใหญ่ ยังไม่รู้หรือคนส่วนใหญ่รู้ไปบ้างแล้วเนี่ยมันอาจจะยังมีความเสี่ยงบางทีหุ้นมันทำ new low อีก low หนึ่ง นะครับเราอาจจะต้องเผื่อใจไว้ว่าเราอาจต้องยอมรับได้นะ 20% 30% ดอดาวของการเหวี่ยงของหุ้นเนี่ยเราต้องยอมรับได้ นะครับแต่บางทีพอปัจจัยมันปลดล็อกมาเมื่อไหร่เนี่ยผมพูดตรงๆอย่าง NVIDIA อย่างเงี้ย ถ้าคุณรอนะแล้วถูกปลดล็อกขึ้นมานะ ไม่ต้องซื้อแล้ว แต่มันแล้วแต่คนนะครับคือถ้าเกิดใครเป็นสายโมเมนตัมอ่ะ คุณรอให้ปลดล็อกก่อนแล้วคุณค่อยซื้อ เพราะมันจะมีโมเมนตัมแล้วแต่ถ้าคุณไม่ใช่นักลงทุนที่แบบเน้นโมเมนตัมเน้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมว่าซื้อไปก่อน แล้วพอมันโตขึ้นมันประกาศผลออกมาเราซื้อเพิ่ม อันเนี้ยอาจจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า ในขณะที่เรา optimize ว่าความเสี่ยงก็ไม่รับเยอะเกินไป นะครับอันนี้ลองเอาไปแคะกันต่อเองนะของแต่ละคนนะว่าแต่ละคนนี่มีวิธีการประเมินยังไงนะเพราะแต่ละคนก็ประเมิน valuation ไม่เหมือนกัน อย่างผมเองอ่ะผมจะประเมินด้วยอ่ะ ดู EV to sale ของหุ้นของผมแล้วดูในอดีตแล้วผมจะประเมินว่า EV to sale ในอดีตนั้นน่ะมันอยู่ในช่วงของอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ ถ้าอัตราดอกเบี้ยสูงเนี่ยแน่นอนว่า EV to sale มันจะสูงกว่าอยู่แล้วเพราะนั้นมันกลับมาครั้งนี้ผมจะต้อง discount มัน สมมุติว่าเมื่อก่อนเคยอยู่ EV to sale 20 เท่า สมมติผมยกตัวอย่างเป็น price to sale ก็ได้ 20 เท่าผมจะคิดว่าอนาคตตอนนี้ปรับกลับมาครั้งใหม่เนี่ยมันจะไม่กลับไป 20 แล้วเพราะว่าดอกเบี้ยเรา 5 มันกลับไป 20 ไม่ได้ครับ นึกภาพออกไหมฮะผมก็จะประเมินว่าสักประมาณแบบอ่ะกลับไป 20 ไม่ได้กลับไป 10 ได้ไหมหรือกลับไปสักประมาณ 7 อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่า price to sale ณปัจจุบัน forward แล้วคิดว่ามันกลับมาเติบโต มันอยู่ที่ประมาณสัก 5.5 เท่าอย่างเงี้ยผมซื้อ ผมจะถือว่ามันถูกและ below average นะครับอันนี้วิธีที่ 1 ซึ่งผมจะดูเวลาผมดูเปรียบเทียบผมจะถ้าเป็นหุ้นต่างประเทศบางตัวเนี่ยผมจะดูเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรม และดูเปรียบเทียบกับตัวมันเองในอดีตว่าเป็นยังไง แล้วอย่างที่ผมบอกไปคือถ้าเราไปดูเปรียบเทียบอุตสาหกรรมเนี่ยให้ระวังว่าวิธีการรับรู้รายได้เหมือนกันไหม นะครับอย่างตัวที่ผมเห็นว่าชัดเจนที่สุดคือซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ไม่สามารถ ดูค่าเฉลี่ยได้ เพราะว่าซอฟต์แวร์ตัวที่ถูกเนี่ยส่วนใหญ่เป็น on premise ที่เขาจะต้องแบบนึกภาพออกไหมครับมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการไป install อะไรเงี้ยพวกนี้รายได้มันจะเยอะ มันจะมีซอฟต์แวร์บางตัวที่แบบเป็น subscription บ้างเป็น consumption บ้างเป็น consumption คือจ่ายตังค์ไปแล้วนะ แต่ไม่ใช้คุณไม่ต้องจ่าย อย่างเงี้ยมันเอามาเทียบกันไม่ได้ เพราะการรับรู้รายได้มันไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งคือผมจะประเมินด้วย discount cash flow ถามว่า discount cash flow ทำไปทำไม ไม่ใช่ทำเพื่อหาความถูกต้อง แต่ทำเพื่อให้รู้ว่า worst case worst case หุ้นตัวนี้จะลงไปเหลือเท่าไหร่ นะครับ คือผมจะ discount มันด้วยอัตรา rate แบบโหดเลย แล้วก็จะประเมินหุ้นอย่างมุติผมประเมินเทสลาอย่างเงี้ย แทนที่ผมจะประเมิน FSD เข้าไป แทนที่ผมจะประเมินความเป็น EV เข้าไป ผมจะประเมินเทสลาแบบ ราคารถปกติ บริษัทรถปกติเลย แล้วดูราคาว่าราคามันออกมาเท่าไหร่ ผมจะรู้ว่าราคานี้คือราคาที่ ต้องตีแตกต้องจัดเต็มถ้ามันลงมาราคานี้นะครับแล้วก็ถ้ามันไม่ลงมาราคานี้ราคาเฉลี่ยที่มันควรจะอยู่ มันควรจะอยู่ประมาณไหน นะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า 500 วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด PDF เนื้อหาการลงทุนกว่า 400 ไฟล์มากกว่า 20,000 หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 0811739000 0811739000